สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมมาพบกับผม Besperz กับเกม Smash Legends กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยคอนเทนต์ที่จะมาทำในวันนี้ก็คือรีวิว patch อัปเดตประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี หกห้า นะครับผมโดยคอนเทนต์แรกที่อัปเดตมาใน patch นี้นะครับผมอย่างแรกเลยก็คือ rank ฤดูกาลที่ เจ็ด นะฮะก็คือศึกแข่งขันทีมแบบ beta ซึ่งเป็น rank ที่คนสามารถตี้กับเพื่อนได้แล้วนะครับผมตี้กับเพื่อนไปลง rank ได้แล้วนะฮะในฤดูกาลนี้นะซึ่งยังเป็นแบบ beta อยู่นะครับผม ซึ่งใครที่อยากลง rank กับเพื่อนก็ตอนนี้ลงได้แล้วนะฮะ สิ่งต่อไปที่อัปเดตเข้ามาใน patch นี้นะครับผมก็คือการ custom match นะฮะ เป็น custom match พิเศษนะฮะ อ่า เน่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 คุกกี้เสี่ยงทายแห่งเวทแล้วก็สู้ยิบตานะครับผม จะเข้ามาในโหมด custom ให้เพื่อนๆได้เล่น เอาไปเล่นกับเพื่อนได้แล้ว ซึ่งผมก็อาจจะสร้างห้องเล่นกันในไลฟ์นะฮะสำหรับคุกกี้เสี่ยงทายแห่งเวทนะ มาเจอกันได้นะผมในไลฟ์ข้างหน้านะครับซึ่งสิ่งต่อมาที่อัปเดตจะเป็นทางด้านของร้านค้านะครับ ซึ่งจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซึ่งจะมีแพ็กเกจ rune ให้ซื้อนะครับผม ซึ่งจะเป็นแพ็กเกจตามเลเวลนะฮะ เลเวลสามสิบ Celebration เนี่ย แพ็กเกจเป็นไง ภาษาอังกฤษกดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจเพิ่มเสน่ห์มาให้ซื้อนะครับผม สองร้อย เพชรนะฮะ กับ หกสิบ เพชรนะครับผม ซึ่งไอแพ็กเกจเลเวลเนี่ยราคาจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมตามเลเวลนะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้แล้วกันราคากับเลเวลว่ามันมีถึงเท่าไหร่นะฮะปึ๊บ เอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะสำหรับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใน patch นี้นะครับผมซึ่งต่อมาก็คือสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะคือ patch balance ประจำ patch นี้นะครับผมซึ่ง balance ใน patch นี้นะครับผมสิ่งแรกที่เปลี่ยนนะก็คือการคำนวณเปอร์เซ็นต์ใหม่นะครับผมซึ่งเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบห้าเนี่ยเดิมทีจะห่างกันที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมในทางด้านของ stat นะซึ่งตอนนี้เขาก็ลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือพลังชีวิตจะน้อยลงนั่นแหละซึ่งผมยกตัวอย่างง่ายๆนะผมก็คือตัวละครลาปาเซลนะฮะซึ่งผมจำได้นะว่าตอนแรกเนี่ยตัวละครลาปาเซลเลือดจะประมาณ ห้าพันเก้าร้อย นะฮะ ห้าพันเก้าร้อย หรือ ห้าพันหกร้อย นั่นแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะซึ่งตอนนี้ก็เหลือ ห้าพันสองร้อย นะครับผมซึ่งการเปลี่ยนแปลงการคูณของ stat นี้นะฮะทำให้แต่ละตัวเปราะลงนะแล้วก็เขาก็เลย nerf นะครับผม nerf ในทางด้านของ perk rare หรือว่า perk ที่มันเพิ่มความเสียหายตายตัวนะฮะซึ่งอย่าง perk นี้ของปีเตอร์นะครับผม perk rare ของปีเตอร์เดิมที่ damage ของเลเวลห้าจะเป็น ห้าร้อย เลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เหลือ สองร้อยห้าสิบ นะฮะ น่าจะโดนลดเยอะสุดแล้วในบรรดาตัวละครทั้งหมดนะครับผมที่โดนลด damage ตายตัวไปนะ ซึ่งตัวละครอื่นๆจะโดนลดแค่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย หน่วยนะครับผม ซึ่งแน่นอนสำหรับตัวละครสาย heal นะฮะ อย่างมิสโกดี้เนี่ยปริมาณการฟื้นฟูตายตัวที่ หนึ่งร้อย หน่วย ก็จะลดลงนะครับผม ซึ่งจำได้ว่า perk rare ของมิสโกดี้ตอนแรกเวลแรกจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วยนะฮะก็จะลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อย หน่วยนะครับผม ซึ่งเลเวลห้าจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วยนะครับ ซึ่ง perk อะไรที่โดนไปบ้างผมจะขึ้นให้ทุกคนดูนะฮะว่าโดนกันไปเท่าไหร่นะครับผมปึ๊บ ผลกระทบต่อมานะครับผมก็คือ rune นะฮะ rune ก็ทำการลด stat ไปบ้างนะครับอย่าง rune สายฟ้านะครับผมซึ่งตอนแรกความเสียหายของ rune สายฟ้าจะเป็น พันสองร้อย ใช่ไหมก็ลดเหลือ แปดร้อย นะฮะแล้วก็ทางด้านของ rune โจมตีแล้วก็ rune เลือดจะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ในเกมมันยังเขียนว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะฮะเป็น bug ของระบบนะครับผมก็เขาลืมเปลี่ยนนะฮะซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้ nerf นะฮะ damage พันสองร้อยเหลือ แปดร้อย เนี่ยเพราะว่ามันลด stat ของทุกตัวละครใช่ไหมทำให้ทุกตัวละครมันเปราะลงถ้ามันเป็น พันสองร้อย เหมือนเดิมก็คือจะแรงเกินไปไงทุกคนมันเลยเหลือ แปดร้อย นะฮะซึ่งยังแรงเหมือนเดิมซึ่งผมก็ยังมองว่าเออยังดีที่เขาลดให้นะครับผมจาก พันสองร้อย เหลือ แปดร้อย นะฮะไม่งั้นตัวละครเปราะๆนี่คือ หายเลยนะครับ ซึ่งการที่เขาลด stat นี้นะครับผมส่งผลเยอะนะฮะ เพราะว่าผมลองไปเล่นมาแล้ว ซึ่งมันทำให้ตัวละครนี่ค่อนข้างเปราะกันเลยทีเดียว ก็ตายง่ายขึ้นนั่นแหละ เขาคงลด stat มาทำให้เกมมันไวขึ้นมั้งนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม เอาเราจบไปทางหน้าของ stat นะครับผม เดี๋ยวมาจะเป็นตัวละคร buff และ nerf ประจำ patch นี้นะครับผม โดยตัวละครแรกที่ได้รับการ buff มานะครับผมก็คือทางหน้าของตัวละครคุเรไนซึ่ง perk ที่ได้รับการ buff มาของคุเรไนนะครับผมก็คือ perk rare นะครับผมนิจิตสึคุเรไนนะฮะพลังของคุเรไนจะถูกปลุกเมื่อพิชิตศัตรูได้ สอง ครั้ง ซึ่งส่งผลให้เพิ่มความเร็วในการเชื่อมโยงของการโจมตีบางส่วนและลดเกจสะสมที่ต้องใช้สำหรับท่า ultimate ลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์พร้อมทั้งเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่อีก สี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมซึ่งสิ่งที่ได้รับการ buff มาก็คือการลดเกจสะสมที่ต้องใช้สำหรับท่า ultimate ลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเลเวลหนึ่งและเลเวลห้าคือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะฮะซึ่งเดิมทีเลเวลห้าจะเป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผมตัวละครต่อมาที่ได้รับการ buff นะครับผมก็คือวอฟกังนะฮะหรือว่าแบ็กวูฟนั่นแหละชื่อภาษาไทยแบ็กวูฟนะฮะซึ่ง perk ที่ได้รับการ buff ก็คือ perk rare นะครับผมสัตว์ร้ายแห่งคืนจันทร์เต็มดวงนะครับเพิ่มความเสียหายของการโจมตีทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่พิชิตศัตรูได้ซึ่งเพิ่มได้สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น โดยผล buff นี้จะคงอยู่จนกว่าวูฟกังจะถูกกำจัดนะฮะหรือถูกพิชิตก็คือตายนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่ได้รับ buff มานะผมก็คือเพิ่มความเสียหายของการโจมตีทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ซึ่งเดิมทีจะเพิ่มแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็คือเดิมทีแล้ววอฟกังต้องตีถึง ห้า คนนะฮะ ต้องฆ่าถึง ห้า คนถึงจะตัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ซึ่งตอนนี้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็จะฆ่าแค่ สาม คนเท่านั้น โดยเลเวลหนึ่งจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็เพิ่มได้สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็คือต้องฆ่า สาม คนนั่นเอง หรือ perk จะตันนะครับผมต่อมาเป็นตัวละครดองกี้โฮเต้นะครับ ซึ่ง perk ที่ได้รับการ buff ก็คือความกล้าหาญของอัศวินนะครับผม เพิ่มระยะเดินหน้าของการโจมตีบนพื้นดินครั้งแรก แปดเปอร์เซ็นต์และเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีพื้นฐานอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเลเวลห้าจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ซึ่งเดิมทีเลเวลห้าของ perk นี้จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม ตัวละครต่อมาที่ได้รับการ buff นะครับก็คือตัวละครน้องมายะนะฮะซึ่งสิ่งที่ได้รับการ buff ก็จะเป็น perk นี้นะครับผมอย่ามาขวางนะฮะ เพิ่มความเสียหายของศัตรูที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง วินาที เมื่อโจมตีศัตรูโดนด้วยการโจมตีครั้งสืบเนื่องของ skill เสริมพลังนะฮะ ซึ่งสิ่งที่ได้รับการ buff มาก็คือเวลานะครับผมเวลาในคงอยู่ของ buff นะฮะซึ่งเดิมที buff นี้มันจะอยู่แค่ หนึ่งจุดห้า วินะครับผม ซึ่งทำให้ perk นี้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับผม เพราะว่าเวลาที่ใช้ได้มันเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวละครสุดท้ายที่ได้รับการ buff นะครับผมก็คือเซเปต้านะฮะซึ่งสิ่งที่ได้รับการ buff มาคือการโจมตีธรรมดานะครับผม ซึ่ง ground attack เดิมทีจะเป็น ห้าร้อยห้าสิบ นะฮะ ก็จะเพิ่มมาเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผม ซึ่งผมเลเวลสิบห้า ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ต่อมาจะเป็นตัวละครที่โดน nerf นะฮะ ซึ่งตัวละครแรกที่โดนก็คือมิดโกดี้นะครับผม ซึ่งจะโดน nerf ในทางด้านของ ultimate นะครับผมก็คือท่า ulti ของมิดโกดี้นะฮะ จะเก็บช้าขึ้นนั่นเอง จาก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะ ก็เพิ่มขึ้นมานะครับผม ซึ่งทำให้มิดโกดี้ได้ ulti ช้าลงนะฮะ ตัวละครต่อมาที่โดน nerf นะครับผมออกเตเวีย ซึ่งจะโดน nerf ในทางด้านของ perk นี้นะครับผมจังหวะช้านะฮะ เพิ่มความสามารถพิเศษที่จะรักษาพลังชีวิตตัวเองของฝ่ายเดียวกัน สามเปอร์เซ็นต์เมื่อใช้ skill กลางอากาศนะครับผมซึ่งเลเวลห้าจะอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะ เดิมทีเลเวลห้าจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมสำหรับ perk นี้ ตัวละครต่อมาที่โดน nerf นะครับผมก็คือวิกเตอร์นะครับพ่อหนุ่มหน้ามนใน Smash Plus ซีซั่นนี้นะครับผม ผ่านมาสอง patch ก็โดน nerf สอง patch นะครับผมสำหรับวิกเตอร์ <laughs> ซึ่ง patch นี้นะผมเดิน nerf ในทางด้านของ skill อีกแล้วนะฮะซึ่งจะเป็นการ nerf ในทางด้านของ hit stun นะครับผมเมื่อเราปา skill นี้ออกไปนะฮะและต่อมานะครับผมตัวละครสุดท้ายที่โดน nerf ใน patch นี้นะครับผมก็คือ Master Cat หรืออาจารย์แมวของเรานะครับผมเพิ่งทำคลิปไปนะฮะโดน nerf แล้วนะครับผมซึ่งสิ่งที่โดน nerf ใน patch นี้ก็คือการโจมตีธรรมดานะครับผมก็คือความเสียหายจะหายไปร้อยหนึ่งนะครับผมเดิมทีจะเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กับ สี่ร้อย นะครับผมก็จะกลายเป็น สามร้อยเจ็ดสิบห้า กับ สามร้อย นะฮะสำหรับเลเวลสิบห้า นะซึ่งเลเวลหนึ่งก็คือจาก สามร้อยห้าสิบเหลือ สองร้อยห้าสิบ นะฮะแล้วก็กลางอากาศจะ สองร้อยห้าสิบเหลือ สองร้อย นะครับผม เอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ patch buff nerf ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างฮะซึ่งผมมองว่าตัวละครไม่มีตัวไหนเขาเรียกว่าอะไรอะโดน nerf หนักนะฮะหรือว่าได้ buff สูงนะฮะก็มีพี่หมาป่าของเราเนี่ยนะครับก็คือ buff perk rare มาทำให้ perk rare มันใช้งานได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับผมซึ่งเดิมที perk rare ของ Black Wolf มันใช้งานค่อนข้างยากนะครับซึ่งต้องตีถึงห้าตัวนะครับถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดของ perk rare นะฮะซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่สามตัวเท่านั้นนอกนั้นผมมองว่ายังเพิ่มเพิ่มเปอร์เซ็นต์นิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับผมแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงหนักก็คือเปอร์เซ็นต์ stat ของเรานะฮะที่โดนลดไปนะครับผมจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมทำให้ตัวละครเราเขาเรียกว่าอะไรเปราะลงทำให้เกมมันจบไวขึ้นแหละจบง่ายขึ้นนะครับผมเอาผมแถมนิดนึงแล้วกันเนื่องจากว่ามีคนบอกให้ผมสอนตั้งชื่อกิลด์นะครับผมแบบเนี้ย สาม ดี ทู วาย หรือว่ากิลด์ เอส อี เอส เอส ทู เอ็ม นะครับผมซึ่งวิธีที่ผมไปค้นพบมานะผมก็คือการเขียนไปดื้อๆเลยนะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับผม อย่างแรกคือเขียนชื่อกิลด์ใช่ไหมอ่ะยิ้มแล้วกันแล้วก็เอาตัวอักษรพิเศษที่ผมไปได้มาจากโทรศัพท์นะครับผมก็คือตัวทับแบบนี้ปุ๊บอ่า Control V เข้าไปเลยนะครับผมผม Control C แล้ว Control V เลยนะฮะแล้วก็ spacebar ทีนึงแล้วก็อ่อนนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าวิธีนี้มันจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะครับผมใครที่มีเพชรก็เอาไปลองให้ผมหน่อยละกันเพราะว่าผมไม่มีเพชรนะฮะลองให้ไม่ได้ <laughs> เอาล่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรคอยติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ